มาดิพวกมนุษย์ ฉันจะจับแดกให้หมดเลย อ้าย อย่ามาหากู เหมือนอะไรอยู่ด้านหลังฉัน
อย่าตายคือมึงอะ
เชี่ยอะไรวะ ว่าอยู่ว่าได้ยินเสียงอะไร น้องหมาไปซ่อนก่อน ไป ไปซ่อน อย่าเห่า มึงอย่าเห่า มึงเงียบปากไอ้หมา ฮึ จะไม่เปิดนะเจ้าหมา ไม่ กูไม่ฟังหรอก จะเปิด เฮ้ย เจ้าหมา อย่า อย่า
ที่นี่อยากเป็นพรรคพวกฉันไหม
เจ้าหมาอยากเป็นไหมล่ะ เป็นแล้วนายได้กินฮอทดอกแน่ เออ เจ้าหมาซอยไม่อยากดู ไม่มา กูเป็นพรรคพวกมันแล้วไอ้หัวส้วม เออ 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 ทำยังไงดี เออ ปิดประตูก่อน เออ กูไปแอบดีกว่า ไม่ต้องปิดละ ไปเลย ไปเลย แอบตรงนี้ แอบตรงนี้แหละ คอยหายใจเข้าและหายใจออก เฮ้ย มันอยู่นี่ เฮ้ย
เออ มันอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย มันอยู่นี่ อย่า อย่า ให้ลำแสงเลยวะ ฮู้ฮู้ โบหนีด้วย รอดิ ฮึ มันกลัวเพราะลำแสงนี่เหรอ ฉันจะตั้งชื่อข้าว่าทีวีแมน ฉันคิดมาเองชื่อนี้ ทุกคน ฉันมาช่วยแล้ว มึงพูดอะไรดัง โอ้ ไอ้กระจอก กระจอกคุยล่ะ ลำแสงพิฆาตไปเป็นยังไงเนี่ย ลำแสงพิฆาต ก็มาแก้แพ้ใช่ไหมล่ะ ลำแสงพิฆาต ต้องเป็นสีฟันไอ้ควายแม่งโคตรเหม็น เอาลำแสงพิฆาตไปเลย จมูกกู ตายหมดแล้วนะ แก ลงไป น้อยเพื่อนเวร กูเกลียดมึง กูกลายเป็นเจ้าหัวส้วมหรือว่าเจ้าหัวสกิบิดี้ เป็นเพราะน้านี่แหละ รีบนะมึงอะ
There you are, you little rat.
เอ็งจับผมฉัน ทำแบบนี้แหละ ถึงฉันจะกลายเป็นสกิบิดี้แล้วก็ฆ่า ไปหาหมาฉันดีกว่า เฮ้ย เอ็งรอดไปแต่เอ็งอย่าไปทำลายคนนะ
เรียบร้อย โบนี่แหละโบ
แกเป็นหมาเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้
ตัวไปทำไมโบเป็นอย่างนี้ไม่ เฮ้ย โบกลายเป็นหมาแล้ว
กลายเป็นหมาแล้วสินะ มาเลย โบ มา มาหาเจ้านาย มาหาทัดทีวีแมน แต่ว่าไปมันรู้ได้ไงว่าอันนี้คือเจ้านายของมัน อ๋อ เปิดหน้าแล้ว กลับบ้านไปดูสกิบิดี้ทอยเลทภาคที่ 58 ก่อนจบคลิปทุกคนรู้อะไรไหม ใช่ กดติดตาม